แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เตรียมการยื่นสัญญาใหม่ให้กับสกอตต์ แม็คโทมิเนย์หลังเจ้าตัวกลายเป็นแข้งสำคัญของทัพปีศาจแดง เดลี่สตาร์สื่อชั้นนำแห่งแดนผู้ดี รายงานว่าปีศาจแดง ตัดสินใจเปลี่ยนแนวทางในการจัดการกับอนาคตของแม็คโทมิเนย์อย่างกระทันหันหลังจากที่เคยมีการพูดคุยกันในวงกว้างว่านักเตะอาจถูกปล่อยออกจากสโมสร เพื่อใช้เงินจากการขายเสริมทัพในฤดูกาลหน้า แต่ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมที่มิดฟิลด์วัย 27 ปี ได้แสดงให้เห็นในฤดูกาลนี้ รวมถึงความสามารถในการทำประตูจากการลงเล่น 34 นัด ในทุกรายการทำได้ถึง 9 ประตู ทำให้ผู้บริหาร สโมสร ตัดสินใจ หันเหความคิดและมอบสัญญาใหม่ ให้กับเขากับค่าเหนื่อย 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และสัญญาที่ยังเหลือถึงกลางปี 2025 พร้อมออปชั่น การขยาย สัญญาเพิ่มเติม 1 ปี แม็คโทมิเนย์กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สโมสรมองเห็นคุณค่าและต้องการรักษาไว้เพื่ออนาคต